80 หรือ 90 ครับ 80 นะครับ หรือ 90 นะครับ ประดา <laughs> ราคาครับเพื่อนๆขออภัย ราคาไม่ใช่ประเด็นนะครับเพื่อนๆแต่ประเด็นก็คือความหายากของเหรียญนะครับนี่ครับที่เทวดานะครับไล่ลำแล้วก็ถือดาบสองข้าง ถือกระบองถือดาบแบบนี้นะครับ หายากมากๆเลยนะครับ มาดูกันเลยนะครับเขาเรียกว่าเหรียญนะครับ เพื่อนๆจำตรงนี้ไว้เลยนะครับ ทดไว้ตรงนี้ก็ได้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญนะครับ 80 ปีนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ เหรียญ 80 ปีนะครับ กระทรวงพาณิชย์นะครับ เหรียญตัวนี้นะเป็นเหรียญหายากมากเลย เพื่อนๆเคยเห็นกันบ้างไหมนะครับสำหรับเหรียญนี้ผ่านสายตานี้น้อยมากๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับถูกจัดทำมาตั้งแต่วันที่ 20 สิงหาคมนะครับ 25 นะครับ 43 นะครับ มาดูด้านหน้าพร้อมๆกันเลยนะครับ เพื่อนๆมาดูด้านหน้านะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับ สวยมากเลยนะครับเหรียญนะครับ ด้านหน้าเป็นเสด็จพ่อรัชกาลที่ 9 นะครับ งดงามนะครับ พระองค์ยังทรงแบบ หนุ่มอยู่เลยนะครับหล่อมากๆเลยนะครับสวยครับ โอเคนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ ใครจะอดใจได้ใช่ไหมนะครับ ต้องมีไว้นะครับ ต้องมีไว้เลยนะครับ สวยมากๆนะครับเพื่อนๆที่อยากซื้อทำไงใช่ไหมครับทำอย่างไรนะครับ ถึงจะอยากซื้อเหรียญนี้ได้นะครับ เพื่อนๆก็แค่แคปจอนี้มานะครับ และทักมาทาง ID กับเบอร์นะครับ ขั้นแรกก็ไปกดติดตามกันก่อนนะครับ กดติดตามไว้เป็น ID กับเบอร์ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับหาไม่ได้จริงๆนะครับ ก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปเลยนะครับ บอกตี พี่อยากได้นะครับเหรียญ 80 ปีนะครับ กระทรวงพาณิชย์แบบนี้นะครับ กระทรวงพาณิชย์แบบนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับ ถึงจะมีน้อยแต่ก็พร้อมแบ่งนะครับ ถึงจะมีน้อยนะครับ แต่ก็พร้อมแบ่งนะครับเพื่อนๆ เร็วได้เร็วด่วนได้ด่วนนะครับ